รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดย สถานีบริการน้ำมัน พี ที เต็มที่เต็มพลัง เอ เจ อี วี Bike Ride of the Future การขับขี่แห่งอนาคต
เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ
ครับผม
ดูไลฟ์สดพี่คิงทางบ้านอยู่อ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณคิง
ทำไมฮะ
ทางบ้านสงสารคุณอยากจะดูคนอื่นบ้าง
จะ
คุณไปพักก่อนได้ไหมครับ
ขึ้นมาแป๊บเดียวผมพักแล้วครับ
พักดีกว่า
อ๋อไม่เป็นไรครับให้ผมพักไม่เป็นไรผมมีลูกศิษย์เด็กปั้นอยู่อีกหนึ่งคนครับ
ตัวตึง ให้โอกาสคุณพาเด็กคุณมาโชว์
ครับผม
พบกับใคร
น้องใบพลูครับ
ใบพลูเป็นตัวตึงนะครับ
ครับผม ตัวตึงครับผมใบพลู
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
ใบพลูฮาจงเบยครับ
ครับผมนี่
อ่าเขามีตัวตึงระยองคุณตัวตึงประจวบ
ครับผม ครับผม
ใบพลูตัวตึงที่ไหนครับ
ขอ
ตัวตึงคลองเปรมครับ
ครับ
เอาคงเป็นยังไงครับ
ครับผมก็ติดคุกครับ
คุณยังโอเค
ครับผม
ผม
อะไรครับ
โอเค
ผมจะมาโทรร้องเพลงสกลครับผม
โชว์ร้องเพลงเพลงสากลไอ้เพลงฝรั่งอะฮะ
เพลงสกลนครครับ เพลงสากลเพลงฝรั่งนี่แหละครับ
เอาแล้วคุณหยอกผม
ดนตรีมาครับ
โชว์เลยครับ
I want to sing a song for you everybody. Yes.
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย
เอ
อะไรครับ
ไม่มาสักทีครับเต็งเต็งเต็งอยู่นั่นนะครับ
อ๋อหยอกอาจารย์แก้วเลยครับ
เออผมกลับแล้วอาจารย์แก้วโอ้
เออกลับเลยเหรอ
โอ้
เอาคุณมา
นี่อยากให้ผมร้องอยู่แล้วครับเนี่ย ไม่เอาสากลเลยดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า
เอาเพลงเปลี่ยนเป็นเพลงไหน
เอาเป็นการ cover ดีกว่าใน TikTok ดีกว่า
cover ใน TikTok
ใครอ่าศิลปินในเมืองไทย
โชว์เลย
จัดไปครับ
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังหมดแรงจะยืนจะลุก
อ๊อฟปองศักดิ์
จะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just want to baby up up yeah up yeah สัปปดีสัปปโดสัปปดา สัปปดีซีดีดีกดีเซโร สุสภาและสุสบิเซเร และสะโทสาธุครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมตับนี้ตับนี้เขาเล่นกับวง
คอม
The Comedian ครับ
คอมคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
คอมเมนต์ว่า
พี่คิงก่อนบ่ายตีชิงเพราะมากขอให้พี่คิงลงไปก่อนเชิญครับ เชิญคุณคิงก่อนครับนะครับอ่าเชิญนะครับเชิญครับไปหักสะโพกนะครับและช่วงเวลาต่อจากนี้ไปตลกดาวรุ่งรุ่นนี้มาแรงครับพบกับตี๋ดอกสะเดาและเหลือเฟือม่วงจกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก็พบกับพวกเราทีมงาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
เขายังไหว้ครูอยู่เลยครับ
ไม่รู้เขาจะไปสู้รบกับใคร สวัสดีครับ
ครับผม
ผมตี๋ดอกสะเดาครับ
ครับผมผมเหลียเฟียครับ
เหลือเฟือจกมกนะครับ
ครับผม
ก็พบกับพวกเราทีมงานแล้ววันนี้คือแบบว่าบรรยากาศบนเวที
อำอำ
ฮะ
อำอำอำ
อำอะไร
แต่งแต่งตัวมาให้อำ
แต่งตัวเรียบร้อยป่ะ
เอา
อำอำเป็นอะไรก็ได้
เสื้อนอกเขาใส่ธรรมดาแบบนี้ไปพับในทำไม
สุภาพครับ
สุภาพไหนอะ
ก็
เอาเสื้อใส่ในกางเกงมันคุณไม่ต้องเอาใส่ในกางเกงขนาดนั้น
ต้องแต่งสุภาพครับ
เสื้อนอกเอาออกแต่เสื้อข้างในเอาใส่ในกางเกง
อ๋อเสื้อในใส่กางเกง
ใช่
อ๋อก็บ่บอกเนาะ
เอ้า
ใช่
อ๋อเสื้อนอกเอาออกฮะ
ครับผมวันนี้ทีมงานของเรานะครับก็จะมาสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกท่านนะครับเขาบอกว่าหัวเราะหนึ่งครั้งอายุยืนหนึ่งปีหัวเราะสองครั้งอายุยืนสองปี
อ่า อ่า
ถ้าบางทีกลับไปบ้านหัวเราะทั้งวันนี่ถือว่าบ้าเลยนะครับ
เออไอ
จริงๆครับบางทีไปนอนเพ้อ
ไออย่างนั้นบ้าแล้วจริงๆ
คือค้างค้างเข้าไปข้างในนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ
อ่า นะครับแล้วถ้าหัวเราะมากเป็นหน้าจะเปลี่ยนสีไหม
นะมีครับเปลี่ยนสีครับ
ถ้าหัวเราะวันละหนึ่งครั้ง
สีแดง
สองครั้ง
สีส้ม
หัวเราะทั้งวัน
สีธัญญา
เออ
ครับผม
อันนี้บ้าแล้วครับ
ครับผม
ใครจะมาหัวเราะ
เอาเสื้อใส่ คุณทำอะไร
เอ้าเมื่อกี้คุณบอกให้ผมแต่งตัวดีๆไงครับ
ก็ใช่เอาเสื้อนอกออกแล้วเอาเสื้อข้างในใส่ในกางเกงไปไหนอะ
อยู่ในกางเกงครับ
คุณมันซื่อเกินไปไหมเอาเสื้อใส่พับในเนี่ยเนี่ยแต่อย่างนี้อย่างนี้นี่นี่
เออ
ไม่ใช่ยัดเข้าไปในกางเกง
ไม่ได้ยัดทั้งตัว
เออ
ก็คุณบอกว่าเอาเสื้อในใส่ไปเอาเอาเสื้อใส่ในในกางเกง
ลิ้น ลิ้นเหลวครับลิ้นเหลวแล้ว
เอาวันนี้คือผมจะมาหาดารานักแสดงนะครับ
เฮ้ย คุณจะสร้างหนังเหรอ
ครับผม
โอ้คุณได้ทุนมากี่ก้อนนะ
ได้มาสองก้อนเปียกๆหมาดๆเลยครับ
อันนี้ทุนเป็นเงินหรือเป็น มากๆเปียกๆนี้นะครับ
เงินมันมาสดๆหมาดๆเดินตากฝนมาไม่ได้ใส่ถุงไม่ได้ใส่กระเป๋า
โอ้ อาจจะชื้นบ้าง
ครับผม
เอาเชิญเลยครับ
วันนี้ผมจะหานักแสดงรูปหล่ออุ้ยแต่งตัว
ผมไม่ ไม่ไปไหนเลยผมรอเป็นพระเอกเลย
นี่แต่งตัวเข้ากับสิ่งที่ผมต้องการเลยพระเอกต้องใส่สูทดูภูมิฐานขนาดนี้ ไหนคุณลองเทสหน้ากล้องสักนิดหนึ่ง มองไปทางซ้ายมองไปทางขวามองไปข้างหน้า <coughs> บุรุษหนุ่มคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้นะครับแสงไฟระยับระยิบไม่ใช่ซ่องป้าหยิบแต่เป็นกุหลาบทิพย์ภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์บู๊ดุเดือดเผ็ดมันเรื่องโจรล้างจาน
ล้างทำไมครับ
ตอนแรกมันเป็นคนล้างจานทีนี้มันโดนเจ้าของร้านกดดันมากๆมันเลยถีบตัวเองเนี่ยกลายเป็นเจ้าพ่อ
โอ้อยากจะตัว
โอเคครับ
เขาเดินมาหยุดอยู่ตรงกลางถนน
ล้างจาน
รถลาวิ่งกันกวักไกว
เขาก็ไม่กลัว
เขามองซ้าย มองขวามองไปข้างหน้าแล้วแล้วเขาต้องตกใจเฮ้ยอะไรอยู่ที่เบื้องหน้าเขาเขาค่อยๆเบิกตาโตขึ้น โตขึ้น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 เต็มที่ แล้ว ตาเขาจะหลุดไหมครับเนี่ย
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีครับน้าพวง
เออเฮ้ย คนรู้จักกันนะแหมไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากไม่ต้องมาเรียกนกเรียกนะเรียกอะไรก็ได้
ว่าไงพวง
เออ เออ อ่ะจริงๆแล้วเป็นกันเองก็ดีนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นกันเองแบบนี้แบบอยากให้เป็นตัวของตัวเอง
ได้เหรอคะ
เออ
เออก็เป็นแบบนี้เลยเนาะเออ
เออโหเต็มที่เลย
ยังไงคะนี่สกีของเรานะคะให้บริการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์สินค้าบ้านเครื่องมือช่างแล้วก็ฮาร์ดแวร์ซื้อง่ายจ่ายสบายครบจบในที่เดียว
โอ้นี่ถ้าจะสแกน คิว อาร์ code แล้วสั่งสินค้าได้เลยใช่ไหม
ได้สิคะก็ถ้าจะสมัครแล้วก็สั่งซื้อนะคะแค่สแกน คิว อาร์ code แล้วก็ทำตามขั้นตอนหรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดสกีออนไลน์ก็ได้ค่ะ
โอ้ยนะอยากได้ผลิตภัณฑ์ของ สาม เอ็ม เนี่ย
นี่บอกเลยว่าตัว สาม เอ็ม เนี่ยนอกจากจะสั่งซื้อกับสกีแล้วเนี่ยยังมีวางจำหน่ายด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น ซี เจ Express แล้วก็ Foodland ค่ะ
โอ้นี่สะดวกมากเลยนะ
มากมากค่ะนะ
ดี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 เอาอะไรดีนะ
เอาเลยเนาะ
เฮ้ย คิงเป็นอะไรหน้าตาไม่ดีเลย
ครับ ก็เป็นห่วงยายดิยายเขาบ่นปวดเข่าก็เลยพาไปหาหมอเออหมอก็บอกว่าอาการปวดเข่าเนี่ยเกิดจากการขึ้นลงบันไดเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงซะอาการจะได้ดีขึ้น
อ๋อแสดงว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ก็ยังไม่ดีขึ้นนะอาการแย่หนักกว่าเดิมอีก
เอ้าทำไมแย่ล่ะก็หมอเขาแนะนำไม่ให้ขึ้นลงบันไดแล้วนี่ทำไมแย่ลงล่ะ
เอ้ายายก็ทำตามคำที่หมอแนะนำตลอดว่าไม่ขึ้นลงบันได
เออ
แต่ทุกวันนี้ยายขึ้นลงทางหน้าต่างแทน ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่
เออ
ตอนลนลงมาเนี่ยเสียงดังป๊อก
ป๊อกเลย
เออ
เฮ้ยป๊อกแปดไม่เป็นไรถ้าป๊อกเก้ากินรอบวง
ยายล่วง
น้ำผลไม้ผสมน้ำใบกัญชาเมจิกฟาร์มเฟรช
เอ๊ะแล้วแล้วไม่มีอะไรอยู่เบื้องหน้า
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรหนังคุณเนี่ยจะฉายเฉพาะประเทศไทยเหรอครับ
ไม่ได้ผมจะไปฉายต่างประเทศเพื่อนบ้าน
คุณต้องฉายทางอีสานบ้านผมด้วยทางสปปลาวครับ
โอ้ยแล้วทีนี้พอไปแล้วใครใครจะฟังรู้เรื่อง
โอ้
เดี๋ยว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 เล่นเล่นเล่นแบบเมื่อกี้เดี๋ยวผมผมผมพากอีสานให้ได้ได้ครับ
แบบเมื่อกี้เลยแต่เป็นคนละภาษา
อ่าภาค แมนครับ
ให้สปป.ลาวดูอ้าวโอเค
อ่า ครับผมอ่าบุรุษหนุ่มบักนี่เป็นไผมาจากไสบ่มีไผหูอยู่ซื่อๆมันก็มายืนอยู่ข้างหน้า มันงวกไปทางซ้าย
อะไร
อะไรงวกครับ
หันไปทางซ้าย
อ๋องวกนี่หัน
มันงวกไปทางซ้าย
แวบ
งวกไปทางขวา
แวบ
เหลียวเห็นผู้หญิงอยู่สองคน นางจะงาปาดมาคืองามเทละ ย่างเข้าไปหาย่างเข้าไป
อะไรอะ
เฮ็ดหยัง
อะไรพี่บอกให้เข้าไปย่าง
ย่างหมายย่างหมายถึงเดินเดิน
อ๋อ
อ๋อ
ไม่บอก
จ้องหน้าผู้สาวสองคน แล้วก็เว้าออกมาว่า ค้างคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนี่หนังเรื่องอะไรอะ
เรื่องของ
เรื่องของ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนะ
งั้น โอ้พระเอกอะไรไปถามราคา
อ่ะเดี๋ยวครับคุณตีครับ
ครับผม
เอฟ ซี ทางบ้านเม้นมาบอกว่าอยากจะชมตลกรุ่นใหญ่ของก่อนบ่าย
อ๋ออยากใหญ่กว่านี้มีมีรุ่นใหญ่กว่านี้ครับ
มีรุ่นใหญ่กว่ามีรุ่นใหญ่กว่าพวกผมด้วยเหรอครับ
คุณมีจัดได้ไหม
มีของเรายังกลางๆ
ใครวะ
คุณจัด
ใหญ่กว่านี้ก็ไปพบกับพวกเขาเลยครับพี่เด๋อพี่โย่งพี่พวง
เออรุ่นใหญ่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้นี่พี่เด๋อดอกสะเดา เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับ
ไอ้ไอ้ไอ้อะไร
ไอ้พี่พี่แกะพี่แกะ
แกแก
โอ้โห ไหนแล้ว
พวงพวงนะพวงโอ้
คุณโย่งขา จำไก่ตาคีได้ไหมคะ
โอ้โห
ตอนนั้น
ได้ได้จำได้
หนูมีข่าวดีมาบอก
ว่าไงคะ
ตอนนี้หนูอดหมากแล้วค่ะ โอ้โห
แกมีลูกติดสองคนนะยายไก่
ไก่ตาคีไก่ตาคี
นิดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
คบกันอยู่ใช่ไหม
คบกันอยู่
ชอยชอยชอย
แหงแงงแงง
โอ้โห
เออเงยสาวอยากมีผัวก็เลิกจนตัวสั่น คือไม่ทันก็นั่งร้องไห้มาจับมดนะทิ้งนางน้อยแล้วมาต่อยทิ้งนางนมมาพอเป็นปูเป็นกลมก็ใช้ได้
เอชา เอชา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 ลอยแม่
สวยแท้งามแท้กันเจ้านะแม่คุณตู้สะโพกแม่ออกมาทั้งละศอกเราว่าอยากเอามาทำนาน้อยทำไร สะโพกข้างซ้ายจะเอาไว้หวานแตงกวาส่วนสะโพกข้างขวาหวานแตงไทยส่วน เลือเศษ เอาไว้ลงมันเทศหัวใหญ่
เอชา เอชาชาชา
สวัสดีครับพี่น้อง
หน่อยแม่
สวัสดีครับพี่น้องไม่รู้จะร้องอะไรเอชา เอชา อะไร
เอาแค่นี้ละ
เอาก็ไม่รู้จะร้องอะไรจะร้องไหมอ่ะ
โอ้อะไร
ขอบคุณที่ร้องเพลงฉ่อยให้สนุกมากค่ะชื่นชอบชื่นชม ถ้าไม่รังเกียจขอเพลงเรือด้วยได้ไหมคะ
โอ้ยขนาดบ้านอยู่ริมน้ำอยู่แล้ว
ใช่
เพลงเรือ
เออเออ
เออเรือเรือ
เชียบเชียบหน่อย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 
เอา
ให้
เชียบเชียบ
มาต่อต่อนะต่อนะ
ได้ได้ครับ
มาเถอะนาแม่มาเดี๋ยวผมร้องก่อนเนอะ เอาหา ให้
เชียบเชียบ
มาเถอะนาแม่มาพี่จะพาน้องเที่ยว
ขอเวลาไป โอ้ย
มาเถอะนาแม่มาพี่จะพาน้องเที่ยวไปดูพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
อ๋อแล้วก็ไม่บอก
มาเถอะนาแม่มาแล้วพี่จะพาน้องเที่ยว
ไปดูดูพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
เอาไอ้พวง
อะไรกัน
ไม่ร้องอ่ะ
ก็ร้องอะไรอ่ะ
เอาไปดูพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
วันนั้นพี่โย่งโดนยายสมเอามีดไล่ฟันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวใครเอาให้มันกิน
นั่งเฉย
ๆเออใหม่ใหม่
มาเถอะนาแม่มาพี่จะพาน้องเที่ยว
ไปชมพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
ให้สุขโข
ให้สุขโขเชิญแม่นั่งกลางลำแล้วพี่จะจำสมิให้หยุด
ฉันยังไม่สุด
โอ้
ย
เชิญแม่นั่งกลางลำพี่จะจำไม่ให้หยุดพวกเรายอมแขนหลุด ก็เชิญแม่นั่งกลางลำพี่จะจำสมิให้หยุด
พวกเรายอมมาแขนหลุด
ให้สุขโข
อะไรอ่ะ
แขนหลุดแล้วยังสุขโขยายพวง
คน เออ
พวกเรายอมแขนหลุดฮายอมให้โง่
ยอมให้โง่
นั่งกลางลำแล้วพี่จะจำไม่ให้หยุด
พี่นี่ยอมแขนหลุด
ยอมให้โง่คืนช้าประเดี๋ยวจะช้าอะไรอะไรอะไร
คอมเมนต์กำลังดูคอมเมนต์เออ
เอามา อ่าคือมานั่งกลางลำแล้วพี่จะจำจะไม่ให้หยุด
พวกเรายอมแขนหลุด
ยอมให้โง่คืนช้าประเดี๋ยวจะช้ำคืนช้าประเดี๋ยวจะช้ำมาช่วยกันจ้ำมาช่วยกันพาย
เดี๋ยวหยุดก่อนยังไปไม่ได้ ยังไม่สุด
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ช้าเบรกเลยเบรกเบรกโอ้ย
โทษครับ
นี่ไงทางดีๆก็ไม่ค่อยไปไปจังเลยไอ้ลูกระนาดเยอะๆเนี่ย
ครับผม
ไปเลย อุ้ยดูทำมาสี่ร้อยซีซีมันเบรกเหลือสองร้อยห้าสิบเลย ถึงแล้วนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่สนใจค่ะอุ้ยก่อนจะซื้อ
ครับ
ถามหน่อยมอเตอร์ไซค์กับน้องอะไรเตี้ยกว่ากันเนี่ย
โอ้โห ครับนี่บอกได้เลยนะครับว่าสูงเตี้ยไม่สำคัญสะดือตรงกันใช้ได้
อุ้ยอารมณ์ดีแนะนำหน่อยเป็นพริตตี้อยากซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เอ้าคุณพี่เป็นพริตตี้เหรอครับ
พริตตี้มอเตอร์
อุ้ยพริตตี้มอเตอร์โชว์
มอเตอร์เวย์
ไปยืนให้รถเฉียวไปเฉียวมาเหรอครับ
เส้นบางนาตราด
โอ้โห เอ็มโฟร์นี่โล่งสบายเลยนะครับ
ใช่ค่ะอยากได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปขี่เนี่ยแหละ
เอาละครับ
แนะนำหน่อยได้ไหมคะ
แนะนำคันนี้เลยครับ
คันนี้เลยเหรอ
เอ เจ รุ่นเรแมนครับแรงด้วยพลังมอเตอร์ไฟฟ้า สองพัน วัตต์ครับดีไซน์ล้ำสมัยสีสวยสมรรถนะเยี่ยม มอบการขับขี่ปลอดภัยทุกที่ทุกเวลาครับ
เลิศมากเลยอ่ะนี่จะได้ไปนะวิ่งอีเวนต์ได้หลายงานเลยนะเนี่ย
ครับ
และที่สำคัญนะยุคนี้นะใครเลือกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะถือว่าฉลาดล้ำทันสมัยที่สุด
ถูกต้องแล้วครับคุณพี่ครับคันนี้สามารถออกถนนใหญ่ได้ครับเพราะว่าจดทะเบียนได้ด้วยฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ เอ เจ พระเอก อี วี มีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศครับ
ขายเก่งจัดมาหนึ่งคัน
เดี๋ยวใส่ถุงให้ครับ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ของแถมใส่ถุง
โอเค
จองเลยนะครับ
จ้า อุ้ย
ครับ
ไม่ได้เรียกอุทาน
ผมชื่ออุ้ยอ่ะ
หยอกเห็นอารมณ์ดีมาไงอารมณ์ดีอะไร
ไม่ได้หรอกคนกำลังมีความรัก
ไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย
นี่บอกเลยนะผู้หญิงคนใหม่ที่ผมไปพบเนี่ย
อ่ะ
เพียบพร้อมทุกอย่างเลยเจ๊ไม่ว่าจะหน้าที่การงานบ้านรถเงินทองแถมมีลูกสองผัวอีกหนึ่ง
อุ้ยมีผัวแล้วด้วยไม่ติดหรอก
ติดอะไรล่ะผมชอบเขาไม่ได้ชอบผัวเขาซะหน่อย
ดีนะเป็นคนคิดบวก
บวกอยู่แล้วขนาดของสามร้อยผมยังขายสี่ร้อยเลยคิดบวกไหมล่ะ
โอ้นะคะอะไรเกินควร ขอเงินสุขเมียชาวบ้าน กันแล้วกันบาปกรรมจริงๆเลยแก ได้ยังจ้า
ไอ้อุ้ย
อุ้ยนั่นไงไอ้อุ้ยนี่ไปชอบเมียเขาผัวเขามาตามแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ผัวค่ะนี่มันนอกใจหนู
เป็นเมียเหรอ
ใช่
เป็นผัวเหรอ
บางวันก็เป็นเมีย
สลับกันเหรอนับวันไงอ่ะ
วันคู่วันขี้
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
ดูคอมเมนต์กำลังดูคอมเมนต์
เออเอามา
คือมานั่งกลางลำแล้วพี่จะจำจะไม่ให้หยุดพวกเรายอมแขนหลุด
ยอมให้โง่
คืนช้าประเดี๋ยวจะช้ำคืนช้าประเดี๋ยวจะช้ำมาช่วยกันจ้ำมาช่วยกันพายเดี๋ยวหยุดก่อนยังไปไม่ได้ ยังไม่สุด
เอาพี่เด๋อพี่ไปเอาพี่เด๋อ
ไม่มันเดินไกลตรงนี้แหละ
ต่อป่ะพี่ต่อป่ะ
คอมเมนต์เยอะเลยนะคอมเมนต์เยอะเลยนะ
เขาบอกขอบคุณมากค่ะสำหรับเพลงเรือจากน้องตะลิงโอเค
ไอ้นี่ไอ้เด็กคนนี้เขาบอกพี่ชายไอ้เหลือมไอ้เหลือม
เออไปลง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 ไป
มันมัน
มันอ่านคอมเมนต์ให้ก็หาว่า
มันพี่พวงขาเออ
ครับ
หนูชอบหนูเป็น เอฟ ซี ของพี่พวง
ขอบคุณครับ
ขอเลี้ยงผัดไทยสักจานได้ไหมคะ
อ๋อผัดไทยจะกิน
ได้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 
จะไม่จะเลี้ยงจะเลี้ยงจะเลี้ยงคุณพวงอ่ะสักจานจะทานไหมคะ
ได้ครับ
ที่ไหนเลี้ยงที่ไหน
ที่ไหนฮะ
ไปเจอกันที่สุไหงโกลกนะคะพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปไหนแล้วโปรโมทให้เขาก่อนดิ
พอแล้วพอแล้ว
โปรโมทโฆษณาอะไรเขาก่อน
ก่อนก่อนจากกัน
ก่อนก่อนไปขอพวกน้าโพสท่าสามท่าหล่อๆทุกคนได้ไหมคะ
อ๋อ
โพสท่าหนึ่งหนึ่งเอาโพสโพสให้เขาหนึ่งสองสามหล่อๆหนึ่งสองสาม
ตุ้งกระโปรงมาเปล่า
โฆษณาให้เขาก่อนโปรโมทเขาของก่อน
เออโปรโมทได้นี่น้ำพริกน่ะหมูยอ
ไม่ไม่โปรโมทแล้วน้ำพริกรู้แล้ว
ไป
เอาพี่เดี๋ยวจะโปรโมทอะไรก็พี่ให้พี่เดี๋ยว
อ้าวได้โอกาสอย่าลืมนะครับปวดเมื่อยเป็นลมคัดจมูกนะครับใช้น้ำมันเหลืองตา อ้าวทานทั้งนั้นแหละ อะไรผมจะลงยี่ห้อมันบอกครับ
ผมลืมไปผมโปรโมทน้ำพริกหน่อยเพราะว่าจะกลับมาแล้วอ๋อน้ำพริกตะโยงนะครับเตรียมลิ้นไว้รับรสอร่อยของน้ำพริกตะโยงจะกลับมารับใช้ท่านนะครับน้ำพริกตะโยงบอกไว้ก่อนนะครับเจอกันแน่กับน้ำพริกตะโยง
ทีนี้ไม่ทัน
เอาเอาแค่นี้แค่นี้เดี๋ยวพี่เหลือพี่
เอาผมเลยนะ
เอาเอาเลย
น้ำมันเหลืองตากัน คัด เมืองนอกเนี่ย
แก่ขึ้นเยอะป่ะเนี่ย
เอาอายุเยอะแล้ววะ
แล้วมายังไงมายังไงอาจารย์มายังไง
มามอไซค์
มอไซค์
อาจารย์โทษนะ ตบนี่บาปไหมคะ ไปลงนั่งกับลูกศิษย์แล้วขึ้นมาเนี่ยเตรียมโต๊ะไว้ให้
ขององค์นี้ แล้วนั่งรถทัวร์รถทัวร์ชนราวสะพานนาค่ารอดคนเดียว
ศักดิ์สิทธิ์มาก
รอดจากกระจกไปตายตีนสะพาน
ก็เลยเอาพระมา
ไม่อยากนั่งใกล้นี่แล้ว อายเขาอายเขาวันยังค่ำ